พานไปหมดเลย แม่เอาอาหารเม็ดเล็กอะค่ะ ผสมกับอาหารเปียก แม่ไม่ได้หุงข้าวไง ก็คืออย่างที่บอกไม่ค่อยสบายอยู่ สองสาม วันแล้ว ก็เลย ไม่ได้หุงข้าวให้เด็กๆกินค่ะ ให้กินอาหารเม็ดกัน แล้วมันหอมไง เรา ผสมอาหารเปียกลงไปด้วย มันก็ <laughs> เละเทะไปหมดเลยทีนี้ อืม ก็ยังอยู่ครบจำนวนสิบตัวนะคะ คือ อ้ออยากให้ทุกคนมองใน มุมที่ดีอะนะคะ เราอย่าไปมองในมุมที่หดหู่ซะเนาะ อย่างน้อยเราก็คิดว่าเออ ที่เหลือสิบตัวเนี้ย เราก็ช่วยเขาไว้ทัน ให้เขาได้มีที่อยู่ที่กิน ที่อยู่อะถึงแม้มันจะไม่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ได้มีอาหารกิน มีน้ำกิน มีที่หลบแดดหลบฝน คืออยากให้มองในมุมดีๆเนาะ อย่า อย่า อย่ามองในมุมที่หดหู่เลยนะคะ เพราะว่า คือ เรามองในมุมดีๆดีกว่าเนาะ <laughs> พานเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวแม่ต้องไปหาไม้กวาดเก่าๆหลายๆมา มาตั้งไว้แล้วแหละ กลัวทาง วัดเขาจะมาเห็น เดี๋ยวมันจะพานจะเลอะเทอะอะค่ะ <laughs> เอ็นดูนี่กินกันหัวเหมาะแม่ นั่นไอ้ดำไปไล่ดำ ก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรให้แล้วนะคะ ไม่อยากจะคิดว่าสมมติว่าถ้าสิบตัวนี้มันรอดหมดทั้งสิบตัวนี้ ในวันข้างหน้าอีกสัก สี่ห้า เดือนข้างหน้าเนี่ย หน้าว่าเต็มไปหมดบริเวณนี้ เขาก็มีความน่ารักในรูปแบบของหมาบ้านอะนะคะ คือเขาไม่ได้สวยแบบหมาลูกผสม แต่คือเด็กอะเนาะ มันก็มีความน่ารักในรูปแบบของมันไง ให้เขากินอิ่ม เดี๋ยวเขาก็เล่นเล่นกันแล้วเขาก็หลับ ชีวิตที่บริสุทธิ์เนาะ โอ้มันอร่อยกันใหญ่เลยใช่ไหมลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะหุงข้าวให้กินนะ